สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อากาศดีแดดดีจ้ะบ่ได้ไปเลาะทางใดไกลดอกพี่น้องจ้าอยู่ใกล้ๆที่พักนี่ล่ะจ้านี่ก็สิเป็นหม่องตกปลาพากันมาเบิ่งไว้หลายมื้อแล้วจ้ะเพิ่นมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็อยู่ใต้ร่มไม้นำจ้ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพุ่นจ้ะอู้แนมไปฝั่งพุ่นก็สิเป็นที่พักของยายจิ๋วล่ะจ้ะพี่น้องก็พากันขี่รถมาบ่ไกลดอกพี่น้องจ้านี่ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นเกาะที่ยายจิ๋วเคยข้ามไปเที่ยวแล้วล่ะจ้ะวันนี้คุณสามีเพิ่นสิมาตกปลาจ้ะพี่น้องจ้าส่วนยายจิ๋วนั่นก็หนีบ่พ้นเรื่องกินจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอันนั้นอิหยังน้อซื้ออันอิหยังเกาะลูกพลับจ้ะพี่น้องลูกพลับซื้อมาจากตลาดจ้ะซื้อมาจากตลาดนัดมื้อนั้นแล้วก็สิเป็นอันนี้จ้ะลูกแพรจ้ะพี่น้องลูกแพรแล้วก็สิได้แอปเปิลมานำสองลูกจ้ะพี่น้องแอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงแล้วก็บักเขือเทศน้อยจ้ะพี่น้องเนี่ยแซ่บแซ่บบักเขือเทศตัวนี้ทั้งกรอบทั้งหวานจ้ะจ้ำแจ่วดิพี่น้องนี่ได้แจ่วมาพร้อมจ้ะพริกเกลือแล้วเนาะก่อนสิกินก็สิไปหย่อนเบ็ดลงถิ่มไว้ก่อนจ้ะเพื่อปลาเพิ่นสิมาตอดเนาะพี่น้องแล้วก็ให้คุณสามีเป็นผู้เบิ่งให้จ้ะทำทรงคือคือมาตกปลาคือเนาะว่าติแล้วเบิ่งหอบของกินมาว่าซั่นติทำทรงไปจั่งซั้นล่ะจ้ะยายจิ๋วนั่นพอได้มาเป็นหมู่เพิ่นเนาะจ้ะมาแล้วก็สิมานั่งกินอย่างเดียวก็สิบ่คือจ้ะพี่น้องทำทรงไปหย่อนเบ็ดลงให้มันคือซื่อๆดอกจ้ะพี่น้องแล้วก็สิมานั่งกินต่อคือเก่าล่ะจ้ะเอาแล้วก็มาจ้ะพี่น้องจ้ะคุณสามีก็สิย่างเข้าย่างออกอยู่นำหมู่นี้ล่ะจ้ะเพิ่นตกปลาเนาะพี่น้องจ้ะเพิ่นมักเพิ่นบ่มานั่งกินนำยายจิ๋วดอกจ้ะเพิ่นบ่มักกินผลไม้แบบนี้ของมักเพิ่นก็มีแต่ลูกพลับล่ะจ้ะนี่เบิดจานนี่เพิ่นมักกินแต่ลูกพลับจ้ะอย่างอื่นเพิ่นบ่มักลูกแพรยายจิ๋วซื้อมายามใดเราก็บ่เคยกินนำดอกจ้ะยายจิ๋วหันมักเนาะคนมักกินส้มจ้ะพี่น้องมักกินของส้มของแซวแต่อยู่บ้านเฮาพุ่นมาอยู่นี่หากินยากจ้ะพริกเกลือก็บ่มีอิหยังหลายเด้พี่น้องจ้ะพริกผงเบิดอันตำบักพริกใส่ถุงเอาจ้ะพี่น้องเอาอันขวดซอสทุบๆเอาจ้ะบ่มีครกบ่ได้ไปซื้อเนาะกินง่ายๆจ้ะพี่น้องมีหยังก็ดัดแปลงเอาตามสภาพชีวิตในต่างแดนล่ะจ้ะถามว่าแซ่บบ่ก็พอหายอยากจ้ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีคนมาตกปลาจ้ะบ่นี้ยายจิ๋วมาก็บ่ายแล้วพี่น้องจ้าบ่ายสองบ่ายสามแล้วจ้ะฝรั่งเพิ่นเห็นเฮากินอันผลไม้จิ้มพริกเกลือเนาะจ้ะเพิ่นถามว่าเป็นหยังคือจิ้มเพิ่นว่าเขาเจ้าบ่พากันจิ้มพริกเกลือเด้พี่น้องเพิ่นบ่รู้จักพริกเกลือเด้ฝรั่งเพิ่นบ่พากันกินจ้ะถ้าผลไม้เพิ่นก็กินผลไม้ซื่อๆจ้ะบ่ต้องมาจิ้มพริกเกลือบ่ต้องมามีพริกเกลือคือบ้านเฮาจ้ะแต่ว่ายายจิ๋วก็บอกเพิ่นเนาะว่ากินให้มันนัวนั่นล่ะจ้ะพี่น้องกินให้มันมีรสชาติขึ้นกินแต่ผลไม้มันก็แซ่บอยู่ดอกจ้ะแต่ว่ามันบ่นัวเนาะพี่น้องจ้ะถามว่าบักม่วงเพิ่นมีขายบ่นำซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีอยู่ดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นบักม่วงอันนั้นบักม่วงคือบักม่วงมาทางแขกพู้นล่ะจ้ะพี่น้องรสชาติมันบ่แซ่บจ้ะยายจิ๋วก็เลยบ่ซื้อ มาสิพาซิมบักเขือเทศจ้ะนี่จิ้มลงไปพริกเกลือนี่ได้ความนัวมาแล้วจ้ะพี่น้องนี่ กรอบหวาน แซ่บจ้ะบักเขือเทศพันธุ์นี้แซ่บ ซื้อหน่วยใหญ่ๆมากินบ่แซ่บจ้ะ นี่นี่หน่วยใหญ่ๆแบบนี้มันบ่กรอบจ้ะพี่น้องอันนี้มันเละ แต่ว่าก็กินจ้ะพี่น้อง ของมีประโยชน์เนาะกินลงไปจ้ะ กินแบบนี้ไคกว่าเราสิกินขนมหวานอยู่เด้พี่น้องจ้ะยายจิ๋วเป็นคนมักกินขนมหวานมักกินของหวานจ้ะตอนนี้ก็ น้ำหนักขึ้นหลายจ้ะพี่น้องมาอยู่กรีกนี่ ก็เลยพยายามลดขนมหวานลงจ้ะพี่น้องก็หันมากินผลไม้แทนเอาจ้ะ คือว่าล่ะเนาะเฮามาพักเฮามาท่องเที่ยว เห็นของหยังแปลกๆเฮาก็อยากกินอยากลองจ้ะพี่น้องลองไปลองมาก็ลืมตัวเจ้าของจ้ะ ลองจนว่าพุงปิ้นพี่น้องเอ้ยน้ำหนักขึ้นบ่เป็น สองสาม กิโลพู้นบ่ตอนนี้นั่น แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องจ้ะกลับไปนอร์เวย์เดี๋ยวมันก็ลดเองดอกจ้ะนอร์เวย์เฮาอยู่นำชนบทอยู่นำบ้านนอก บ่มีของกินหลายแบบนี้ เดี๋ยวมันก็ลดเองดอกจ้ะเดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกนำแหน่เนาะ อยู่นี่เฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจ้ะมีแต่กินกับเลาะอย่างเดียว นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งลูกพลับข้างในมันสิเป็นฉ่ำๆจั่งซี้จ้ะเนี่ย เป็นนิ่มๆพันธุ์นี้เป็นพันธุ์นิ่มเด้อจ้ะพันธุ์เพิ่นกินหวานกินสุกจ้ะ แต่ว่ายายจิ๋วบ่มักพันธุ์นี้จ้ะพี่น้องยายจิ๋วมักกินพันธุ์แบบกรอบๆน่ะจ้ะ คือบ้านเฮาน่ะเนาะพันธุ์พันธุ์หน่วยสิกลมๆจักหน่อยอันนี้เป็นพันธุ์หน่วยยาวๆรีๆจ้ะ พันธุ์นี้เพิ่นกินนั่น กินหวานจ้ะกินกินนิ่มกินกินสุกมันล่ะจ้ะพี่น้องเออปล่อยให้มันสุกมันนิ่ม หวานดีถามว่าแซ่บบ่ก็แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องหวานฉ่ำดีอยู่ แต่ว่าก็คือว่าล่ะเนาะยายจิ๋วเป็นคนมักกินอั่น มักกินของส้มๆจั่งซี้นะมักกินบักส้มบักแสวก็เลยอยากกินของที่มันกรอบๆกินแทนบักม่วงบักหยังบ้านเฮาล่ะจ้ะ ถามว่าอันนี้ก็แซ่บอยู่พี่น้องจ๋าหวานดีฉ่ำดีจ้ะ แต่ว่าถามว่ายายจิ๋วมักอันใดยายจิ๋วมักอีกแบบหนึ่งจ้ะ มักแบบกรอบมากกว่าเนาะจ้ะแต่ว่าคุณสามีนี่เพิ่นสิมักอันนี้จ้ะนี่ อยู่ประเทศนี้ผักผลไม้ก็บ่อึดกินบ่อึดอยากจ้ะพี่น้องเบิ่งติล่ะนี่ขนาดหน้าหนาวผลไม้ก็ยังหลายอยู่จ้ะนี่ คือว่าล่ะเพิ่นพากันปลูกได้จ้ะอยู่ทางโซนทางใต้ของเกาะครีตนั่นแฮ่งแต่หลายจ้ะพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นสิส่งออกต่างประเทศพู้นเดะ ผักผลไม้เพิ่น มีอยู่ทั้งปีล่ะจ้ะพี่น้องประเทศอันนี้เพิ่นนั่นอากาศเพิ่นอุ่นเนาะอากาศเพิ่นดีจ้ะ ปลูกผักปลูกหญ้าได้อยู่เบิดปี ยายจิ๋วก็มาประเทศนี้ ทุกปีล่ะจ้ะพี่น้องหลังจากอั่นเสร็จงานจากนอร์เวย์เนาะจ้ะ ก็สิมาแวะประเทศนี้ทุกปีเพราะว่าหยังเพราะว่าครอบครัวอั่นคุณสามีเพิ่นอยู่นี่เนาะจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้อยู่บนเกาะนี้ดอกพี่น้องจ๋า ก็อยู่ในประเทศ Greece นี่ล่ะจ้ะก็มาเยี่ยมพี่น้องเพิ่นแหน่มาเยี่ยมแม่เพิ่นแหน่เนาะจ้ะ ก่อนที่สิบินไปไทยแต่ว่าปีนี้ยายจิ๋วบ่ได้ไปไทยจ้ะพี่น้อง ยายจิ๋วก็มาเฮ็ดภารกิจเนาะก็สิมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดที่ต้องจัดการล่ะจ้ะ ก็เลยพากันอั่นบ่ได้ไปเยี่ยมเมืองไทยจ้ะปีนี้ เอาไว้ปลายปีพู้นล่ะจ้ะอยู่ดีมีแรงจั่งสิได้ไปเที่ยวเมืองไทยจ้ะพี่น้องเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ยายจิ๋วก็มาเว้าเล่นเว้าหัวนำพี่นำน้องเนาะจ้ะมื้อใดบ่ได้เว้าก็คิดฮอดเนาะ ขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า